สวัสดีค่ะ Math mathayom By ครูส้มสุภัทรานะคะ อี พี สิบสอง เราจะมาพูดถึงสูตรกำลังสามสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลลบกันค่ะ A ลบ B ทั้งหมดยกกำลังสาม นะคะ หรือที่นักเรียนท่องกันก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสามจะเท่ากับหน้ายกกำลังสามลบสามคูณหน้ายกกำลังสองหลังบวกสามคูณหน้าคูณหลังยกกำลังสองลบด้วยหลังยกกำลังสาม เป็นไงบ้างคะ เด็กๆหลายคนบอกสูตรยาวและจำยากจังเลยค่ะอ่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูจะมาแนะนำวิธีการจดจำสูตรกันนะคะ จาก อี พี ที่แล้วคุณครูได้แนะนำสูตรกำลังสามสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลบวกไปแล้วนะคะ วิธีการจำก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ สูตรผลต่างนะคะ เครื่องหมายตรงกลางจะเป็นเครื่องหมายลบนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการวางเครื่องหมายกระทำก็วางสามเครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะ แต่ให้เริ่มต้นด้วยที่เครื่องหมายลบนั่นเอง นักเรียนใส่ลบ บวก ลบ ให้ใส่เครื่องหมายสลับกันแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่ค่าคงตัวหรือสัมประสิทธิ์ลงไปค่ะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง อ่า จำไม่ยากใช่ไหมคะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ต่อไปเรามาใส่พจน์หน้ากันค่ะ พจน์หน้าที่คูณลงไปนะคะ ให้เริ่มต้นถ้วยดีกรีสูงสุดก็คือดีกรีสาม ลดลงเป็นดีกรีสอง ดีกรีหนึ่ง และสุดท้ายดีกรีศูนย์ ส่วนพจน์หลังให้เริ่มที่ ศูนย์ หลังกำลังหนึ่ง กำลังสอง และสุดท้ายยกกำลังสาม อ่า เรามาจัดรูปให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ จำนวนจริงใดๆยกกำลังศูนย์ได้อะไรคะ ได้หนึ่ง ยกเว้นศูนย์ยกกำลังศูนย์ไม่นิยามนะคะเด็กๆอ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นหน้ายกกำลังสามลบสามคูณหน้ายกกำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังยกกำลังสองและลบด้วยหลังยกกำลังสามนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ อ่า การจดจำสูตรกำลังสามสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลลบ นะคะอ่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับสูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลลบบ้างหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะอ่ะเครื่องหมายกระทำ สองเครื่องหมายนะคะ เริ่มที่อะไรคะ ลบใช่ไหมคะอ่ะก็จะเป็นลบแล้วก็อะไรคะ บวกอ่าอ่าจากนั้นใส่ค่าคงตัวหรือสัมประสิทธิ์นะคะ เริ่มที่อะไรคะ หนึ่ง สอง หนึ่งอ่าแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าให้เริ่มที่ดีกรีสูงสุดดีกรีอะไรคะ ดีกรีสองถูกไหมคะ ต่อไปดีกรีหนึ่ง ดีกรีศูนย์ส่วนหลังเริ่มที่อะไร กำลังศูนย์กำลังหนึ่งแล้วก็กำลังสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลังสองค่ะอ่านักเรียนเห็นไหมคะว่าวิธีการเทคนิคในการจำก็สามารถจดจำในลักษณะแบบนี้ได้นะคะ และสามารถจดจำและนำไปใช้ ต่อไปเรามาดูที่มาของสูตรกันดีกว่าค่ะ อ่ากำลังสามสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลลบนะคะที่มาของสูตรก็จะเชื่อมโยงกับการหาปริมาตรของลูกบาศก์เช่นเดิมนะคะจากลูกบาศก์ตรงนี้มีความยาวด้านทุกด้าน A หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาตรก็จะเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ A ยกกำลังสามถูกต้องไหมคะอ่า ถ้าครู ทำการ ลดขนาดด้านกว้างด้านยาวด้านสูงลงอย่างละ B หน่วยเพราะฉะนั้นปริมาตรของลูกบาศก์จะเป็นยังไงคะใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงคะ อ่าเล็กลงอ่าเก่งมากๆค่ะเล็กลงความยาวด้านลดลงเหลือด้านละ A ลบ B หน่วยถูกต้องไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาคำนวณหาปริมาตรของลูกบาศก์สีเขียวกันนะคะเพราะฉะนั้นปริมาตรลูกบาศก์สีเขียวก็คืออะไรคะเด็กๆคืออะไรคะ อ่าก็ต้องเป็นความยาวด้านยกกำลังสามนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาหาปริมาตรกันนะคะอ่าค่อยๆดู ครูทำการตัดลูกบาศก์นะคะตามรอยปะสีดำนะคะเพราะฉะนั้น ปริมาตรของลูกบาศก์ นะคะตั้งต้นเลย ลูกบาศก์แรก ปริมาตรเป็น A ยกกำลังสามถูกต้องไหมคะเราจะต้องลบออกด้วยรูปทรงเรขาคณิตลูก สีดำนะคะซึ่งมี ความกว้าง B หน่วยยาว A หน่วยสูง A ถูกต้องไหมคะได้เป็นอะไรคะลบออกด้วย A ยกกำลังสอง B โอเคต่อไปมีรูปทรงไหนอีกคะ ที่เราต้องนำออก อ่ารูปทรงที่เป็นรอยปะสีขาวนะคะซึ่งมีขนาดกว้างเท่าไหร่คะ B หน่วยยาวเท่าไหร่คะตรงนี้ A ลบ B ใช่ไหมคะสูง A หน่วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นลบออกด้วย A ลบออกด้วยอะไรบ้างคะกว้างยาวสูงจะเป็น A B คูณกับ A ลบ B อ่าลบอีกหนึ่งชิ้นค่ะนักเรียนมองภาพออกไหมว่าเหลือส่วนไหน อีกหนึ่งชิ้น ที่เราต้องหักออกหรือลบออก อ่าก็คือด้านบนนะคะด้านบนที่เหลือตรงนั้นนะคะเป็นลักษณะของรูปทรงสีเทานั่นเองซึ่งมีขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่คะ ด้านนี้ A ลบ B ด้านนี้ A ลบ B ส่วนสูงเป็น B นั่นเองอ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น A ลบ B ยกกำลังสองคูณด้วย B ถูกต้องไหมคะอ่าต่อเลยนะคะ ดูซิว่าปริมาตรของลูกบาศก์สีเขียวจะเป็นเท่าไหร่ เอา A B คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะก็จะกลายเป็นลบ A กำลังสอง B บวก A B กำลังสองลบอ้าวอันนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะที่เพิ่งจะกล่าวมาข้างต้นก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสอง อ่าและสุดท้ายคูณด้วย b ใกล้ความจริงแล้วนะคะเด็กๆช่วยกันนะคะ อ่าเอา b คูณเข้าไปนะคะแล้วก็เอาเครื่องหมายลบคูณเข้าไปด้วยนะก็จะกลายเป็นลบ a กำลัง สอง b ลบลบเป็นบวก สอง เอ บี กำลังสองนะคะลบ b กำลังสาม จัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายพจน์ไหนคล้ายกันบ้างคะ อ่าสามพจน์คล้ายกันกลายเป็นลบ สาม a กำลัง สอง b อ่าวันนี้คล้ายกันเป็นบวก สาม เอ บี ยกกำลังสองสุดท้ายเหลือ ลบ b ยกกำลังสามนั่นเองอ่าโอเคเป็นไงคะ สอดคล้องกับที่เราจดจำกันเมื่อกี้ไหมคะเป็นหน้ายกกำลังสามลบสามหน้ายกกำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังยกกำลังสองลบหลังยกกำลังสาม เป็นไงบ้างคะเด็กๆวิธีการจดจำสูตรกำลังสามสมบูรณ์ที่เป็นสูตรผลลบนะคะและที่มาของสูตรนะคะโดยอาศัยการเชื่อมโยงจากการหาปริมาตรของลูกบาศก์อยากให้นักเรียนจดจำและนำไปใช้ได้จริงนะคะ สำหรับสูตรกำลังสามสมบูรณ์แล้ว อี พี ต่อไปจะเป็นเทคนิคการนำสูตรกำลังสามสมบูรณ์นี่แหละค่ะไปหาเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นสามนะคะ อยากให้นักเรียนติดตามและนำไปประยุกต์ใช้ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ